การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2565 กลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน กลุ่มแม่บ้านสันติพัฒนา กลุ่มแม่บ้านสันติพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 40 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2535 มีสมาชิกก่อตั้งจำนวน 10 คน แต่เดิมหลังจากว่างเว้นจากการทำเกษตร สมาชิกมีความสนใจและตั้งใจรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน ร่วมกันตัดสินใจและร่วมกันทำงาน จึงได้มีการรวมตัวของสมาชิกจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านบ้านสันติพัฒนาขึ้น เพื่อทำกิจกรรมเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเกษตรกรทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 ก ปัจจุบันกลุ่มแม่บ้านสันติพัฒนาหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีสมาชิกจำนวน 56 คน มีนางพยอมสุจาเป็นประธานกลุ่ม การจัดการด้านบัญชีดังนี้ 1. กลุ่มแม่บ้านสันติพัฒนาได้มีการจัดทำบัญชี และมีการบันทึกบัญชีให้เป็นปัจจุบัน 2. กรมตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ติดตามตรวจสอบการจัดทำบัญชีเป็นประจำ 3. กลุ่มได้ประชุมชี้แจงรายรับและรายจ่ายให้สมาชิกทราบเป็นประจำทุกปีเพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงรายจ่ายที่ไม่จำเป็น แม่บ้านสันติพัฒนามีสมาชิกจำนวนมาก จึงต้องมีกฎระเบียบและข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้การดำเนินงานและบริหารกลุ่มเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนทั้งหมดจำนวน 316,500 บาท สมาชิกต้องออมเงินเดือนละ 20 บาท จ่ายเป็นรายปี ปีละ 240 บาท นำมาให้สมาชิกกลุ่มกู้ยืมในอัตราร้อยละ 4 บาทต่อปี โดยผู้กู้ยืมจะต้องส่งใช้คืนเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยภายในวันที่ 30 ธันวาคมของทุกปี แสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอกพันธมิตรได้แก่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสนับสนุนการรวมกลุ่มและพัฒนาสินค้าของกลุ่ม สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการของกลุ่มและสนับสนุนการแปรรูปผลิตของกลุ่ม เกษตรอำเภอจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร อบรมให้ความรู้เรื่องการทำแผนธุรกิจ และเสริมความรู้ความเข้าใจในการจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การเคลื่อนที่ 36 สนับสนุนอุปกรณ์และพัฒนาสถานที่ในการดำเนินงานของกลุ่ม ตรวจบัญชีสหกรณ์ส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือน บัญชีกลุ่ม เข้าตรวจเยี่ยมดูแลเรื่องการจัดทำบัญชี บริหารส่วนตำบลแม่ลาหลวงให้ความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาอาชีพของกลุ่ม และสำนักงานสหกรณ์อำเภอแม่ลาน้อยสนับสนุนด้านต้นทุนการผลิตและปัจจัยการผลิต การส่งเสริมสมาชิกในการดำเนินชีวิตตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีต้นแบบจากสมาชิกกลุ่มคือนางยุพินสุขินะเป็นแบบอย่าง ดำเนินการส่งเสริมอาชีพให้แก่แม่บ้านสตรีในชุมชน ทำให้เกิดกลุ่มอาชีพแยกย่อยต่างๆ ดังนี้ กวาดบ้านสันติพัฒนา สมาชิกจำนวน 14 คน สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิก 35,000 บาทต่อปี แปรรูปกระเทียม สมาชิกจำนวน 30 คน สร้างรายได้ให้แก่สมาชิก 48,000 บาทต่อปี กลุ่มแปรรูปปลา สมาชิกจำนวน 15 คน สามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก 90,000 บาทต่อปี การส่งเสริมการขายโดยการขายออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขายอีกด้วย การขยายและถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยการเป็นวิทยากรให้ความรู้กลุ่มต่างๆ ทั้งในชุมชนและนอกชุมชน พร้อมมีจุดเรียนรู้ในการศึกษาดูงาน เช่น กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า กลุ่มแม่บ้านสันติพัฒนาได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมในชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่อง ที่ได้จะถูกจัดสรรปันส่วนให้ เช่น ร่วมทำบุญพิธีต่างๆของหมู่บ้าน ทุนการศึกษาเด็กในชุมชน เป็นต้น การจัดการตามหลักธรรมาภิบาลมี 6 หลักดังนี้ 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักความมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ และ 6 หลักความคุ้มค่า จบการนำเสนอขอบคุณครับ